สบายๆแบบนี้ค่ะ เรายังคงอยู่ในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องจากวันพระใหญ่ อาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เหล่าคนบันเทิงก็ไม่พลาดไปร่วมงานบุญนะคะ เราก็ได้เก็บภาพอิ่มบุญของสองสาวใหม่ ดาวิกาและใบเฟิร์น พิมพ์ชนกมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
เป็นสองสาวเพื่อนซี้ที่สวยทั้งภายในและภายนอกจริง ๆ ค่ะนางเอกพันล้านใหม่ ดาวิกาและสาวหน้าแบ๊วใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายอย่างไทยด้วยการนุ่งผ้าถุง มาเข้าวัดตักบาตรดอกไม้เนื่องในวันเข้าพรรษาตามความเชื่อตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกเมื่อวานนี้ ซึ่งทั้งคู่บอกว่าอิ่มใจทุกครั้งที่ได้ทำบุญ เพราะนอกจากจะเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังทำให้จิตใจสงบอีกด้วยค่ะ
มันมีความสุขเนาะไม่ต้องนับขนาดเราทำขนาดที่เรามองเห็นคนอื่นที่ร่วมทำบุญไปกับเราแล้วทุกคนมาด้วยความตั้งใจมานั่งรอเหมือนเราได้ใส่บาตรได้อธิษฐานไปพร้อมกันอะไรเงี้ยหนูว่ามันมีความสุข
หมายว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เขาเรียกอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอะค่ะแล้วก็ทำให้เรามีสมาธิทำให้เราคิดดีทำดี แล้วก็มาตรงนี้เนี่ยเราเจอคนที่จิตใจเขาแบบว่าแจ่มใสและเบิกบาน แล้วก็ รักในสิ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็เลย รู้สึกดีใจที่ได้มาค่ะ
ส่วนวันหยุดยาว 4 วันทั้งคู่บอกไม่มีแผนไปเที่ยวไหน โดยเฉพาะสาวใหม่ที่ขอเป็นเถ้าแก่เนี้ย นับเงินที่ร้านกาแฟของตัวเองในช่วงเทศกาลที่ลูกค้าแน่นเอียดดีกว่าค่ะ